อยากถามเรื่องความรักบ้างดีกว่า
อื
เออไอ้บูไม่กล้าถามเรื่องนี้หรอกมันกลัวถูกด่า
ม <laughs> ไม่
ถามเรื่องความรักดีกว่าทำงานมาตลอดไม่เคยสนใจเรื่องความรักเลยไม่เคยมีแฟนเลย
ไม่มีแฟนหรอคะแม่นายแบบไหนแบบอ้าวแล้วแล้วแม่นายเยียวยาหัวใจได้ยังไงอะ
ไม่เคยมีแฟนไม่เคยมี
เออดัง
ไม่ไม่เคยต้องเยียวยาไง
เออ
ดังคือไม่มีแฟนจริงๆหรอ
เพราะว่าไม่เคยคิดว่าต้องมี
ไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
ไม่เคยพี่ก้อง
ไม่เคยเลย
ไม่เคยปากดีนะแต่ว่าไม่เคยแต่ว่าก็คือ
คนคุยคนคุย
แต่คิดว่าต้องมีแล้วล่ะคิดว่าต้องมีแต่มันก็มันก็ไม่ได้ มันคือมันไม่ได้มีอยู่ในหัวสมองว่าต้องมีตั้งแต่เด็กเติบโตมากับเพื่อนฝูง
อืม
ชอบปาร์ตี้ชอบเดินเล่นช้อปปิ้งชอบเที่ยวอย่างเงี้ยมันเลยไม่ได้มีความคิดว่าเราจะต้องแบบมีแฟนไงแต่บางคนคิดว่าฉันจะต้องหาแฟนแล้วอะไรเงี้ยพอเราไม่ได้ไม่ได้มองหาใครอยู่แล้วไง
อืมอืม อืม
เคยมีแบบ
แล้วเราอยู่ในครอบครัวที่แบบญาติเยอะอ่ะพี่น้องญาติญาติอยู่เยอะเลยก็เลยไม่ทำให้เรามีโอกาสเหงามากกว่า
อืม ไม่อยากมีเหรอสนุกนะ
อยากมีฮะอยากมีเอาคนที่เขาชอบดังแล้วเขาดังชอบเขาด้วยแหละแค่นั้นแหละ
เออ
เออ
อยากรู้ว่าสเปคอะตอนนี้สเปคแม่นายใครคนไหนที่จะทำให้แม่นายสามารถเปิดใจได้
ก้องปิยะไง
อ้า
<laughs> พูดเล่น
ขอโทษนะคะใส่ฟิลเตอร์ฟ้าผ่าลงมาเลยค่ะ
พูดเล่นไม่ไม่มีสเปค
ชอบชอบคนแบบไหน
ไม่มีสเปคพี่ก้องก็คือเจอคนที่ถูกที่มันเจอกันแล้วมันเคมีมันได้ก็คือได้แหละถ้าเราถูกใจเขาเขาถูกใจเราแค่นั้นแหละพี่